Again through all the pain. It's easy for now, but I still feel the same. Yeah, I still feel the same.
สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ วันนี้มาห่อปอเปี๊ยะกันเนาะ อันนี้นะคะ แป้งปอเปี๊ยะที่พี่อ้อยสั่งซื้อมานะคะ ก็จะมาเป็นถุงละ 1 กิโลนะคะ ซื้อมา 2 กิโล พี่อ้อยห่อมามั่งแล้วเนาะ อันนี้ก็จะมาห่อให้ดูนะคะ เหลือแค่นี้ละไส้ วางลงไปแล้วก็ต้องดึงเข้ามานะคะ ไส้จะได้แน่น แล้วพี่อ้อยจะใช้เป็นแป้งเปียกเนาะ เป็นแป้งเปียก แป้งราดหน้านะคะ เปียกเคี่ยว ประมาณนี้เนาะ อันเนี้ยพี่อ้อยห่อเอาไว้ แล้วก็เดี๋ยวไปทอดนะคะ เดี๋ยวเวลาพี่อ้อยไปทอด พี่อ้อยอาจจะมาต่อคลิปนะคะ คลิปนี้ก็ทำให้ดูก่อนเนาะ เดี๋ยวจะมาต่อ ทำต่อท้ายเอา เพราะว่ามันไม่สะดวกหลายๆ อย่าง ตัวแป้งนี่ใช้เป็นแป้งมันนะคะ แป้งที่เราทำราดหน้าทำขนมอะนะ หรือได้หลายๆ คนอาจจะไปใช้เป็นไข่ไก่ก็ได้นะ แต่พี่อ้อยไม่ได้ใช้ไข่นะคะ เพราะว่าตัวนี้จะทำเป็นเจนะคะ คนที่ทานเจทานมังทานได้เลยเนาะ อันนี้ได้หนึ่งกล่องนะคะ 10 แถวละ 6 ชิ้นนะคะ 18 ชิ้น กล่องนี้ใส่ได้ 18 ชิ้นนะคะ ถึง 20 ชิ้นเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยทำต่ออีกคลิปหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมาต่อท้ายตัวนี้เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาทอดปอเปี๊ยะกันนะคะ คือข้างหลังพี่อ้อยเปิดพัดลมเนาะ ในห้องครัวนี่ร้อนมากเลยนะคะ ถ้าใครคิดว่า อยากลดไข้ <laughs> มาอยู่ห้องครัวบ้านพี่อ้อยได้เลย ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ใช้ไฟแรงนะ จะใช้เป็นหม้ออบลมร้อนก็ได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช้เนาะ เพราะว่าพอใช้แล้วอ่ะเหมือนกับเขาไม่ได้เต็มที่นะคะ ก็จะไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่ ติดกล่อง ลองทอดก่อนสิเขาแตกไหม พอดีตอนใส่กล่อง พี่อ้อยแต่ละชั้นก็จะ วางพลาสติกเอาไว้นะคะ ก็จะไม่ให้เขาติดกันเนาะ แต่ถ้า พอดีชิ้นนี้ก็ติดกล่อง ก็พยายามแบบไม่ให้เขามีปัญหา จะใช้เป็นหม้ออบก็ได้นะคะ แต่ถ้าใช้เป็นหม้ออบเนี่ย อย่างน้อยๆเราก็ต้อง ทอดแบบนี้นะคะ ให้เขาสะดุ้งน้ำมันนิดนึง แล้วก็ค่อยเอาเข้าหม้ออบนะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นแห้งเกินไป หม้ออบอบออกมาก็ไม่สวยนะคะ แป้งปอเปี๊ยะพี่อ้อยสั่งมา สองห่อเนาะ สองห่อ สองห่อ 170 บาทนะคะ สองห่อ 170 บาท ก็ใช้ได้เยอะเลยอะค่ะ เพราะว่าอันนี้พี่อ้อยห่อมันเนี่ยยังไม่ได้ครึ่งห่อเลยนะคะ ก็เหลืออีกห่อครึ่งอยู่ในตู้ จะไว้รอทำไส้เผือกเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยขอทอดแป๊บนึงนะ ต้องเอาตัวบังลมมาค่ะไม่เปิดพัดลมไม่ได้เนาะร้อนมากๆเลยต้องใช้ตัวบังลมนะคะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ทอดไม่กี่ชิ้นนะเพราะว่า ใครอยากกินก็ค่อยทอดเอานะคะเพราะทอดขึ้นมาแล้วถ้าไม่ทานพร้อมกัน เดี๋ยวเขาไม่กรอบเนาะไม่อร่อย ใครจะทานตอนไหนก็ค่อยทอดเอา ทำแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่กล่องทับเบอร์แวร์เนาะแล้วก็เอาเข้าช่องฟิตไว้นะคะ เข้าช่องฟิตไว้เวลาเราจะทานเราก็เอาออกจากช่องฟิตมาทอดนะคะ หรือถ้าทำแบบว่าถ้าทานกันหลายๆคนทำมาแล้วก็ทานเลยก็ไม่ต้องเข้าช่องฟิตเนาะใส่ตู้เย็นธรรมดาก็ได้ เดี๋ยวไปหั่นใส่จานกันเนาะ มาหั่นใส่จานกันค่ะ ฉลองมีดใหม่นะคะเมื่อวานพี่อ้อยเพิ่งสั่งมีดมา เดี๋ยวนี้สะดวกสบายนะคะอยากได้อะไรไปไหนไม่ได้นะคะก็ Lazada เลยค่ะ พี่อ้อยก็สั่งกับ Lazada ตลอด หั่น3นะคะหั่นเป็น3ท่อนเนาะ ไส้ประมาณนี้เลยนะคะห่อไปแล้วเนาะ ประมาณนี้เลย ลูกชายคนโตพี่อ้อยเนาะเขาชอบทานกับข้าวนะคะ เขาจะไม่ทานเฉยๆ เขาจะต้อง <coughs> ฉุนพริก อดไม่ได้ยังไงก็ต้องฉุน เพราะยังไงเขาก็ต้องทานกับข้าว เขาก็จะไม่แบบทานเล่นๆหรืออะไรประมาณนี้เขาจะไม่ค่อย เสร็จแล้วนะคะ ได้ทานแล้ว ก็ถั่วลิสงเนี่ยเป็นถั่วที่คั่วเองนะคะ คั่วเองป่นเองเนาะทำแค่พอใช้หมดแล้วทำใหม่ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ปอเปี๊ยะไส้วุ้นเส้นฝรั่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบพี่อ้อยฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ทักทายพี่อ้อยนะคะ แล้วก็พี่อ้อยจะแตะสติกเกอร์ให้นะคะ แล้วก็กลับไปหาน้องๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ รอจนกว่าพี่อ้อยผ่าตาเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วนะคะ พี่อ้อยก็จะกลับมาตอบเหมือนเดิมนะคะ ตอบคอมเมนต์เหมือนเดิมเนาะ ก็ฝากช่องหลานชายด้วยนะคะ ช่องไฮซีนะคะ ช่องหลานชายตัวน้อยๆนะคะ ก็อยากทำคลิปนะคะ แต่ช่วงนี้เขาจะหยุดการทำคลิปไปสักพักหนึ่งเพราะว่าพอดีเขาก็เตรียมตัวจะขึ้นป.1 นะคะ ก็เลยแบบยุ่งๆอยู่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย